Lkung The-NublarCollector
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับพบกับผมแอลคุยเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับ กับการรีวิว Hammond Collection ของ Mattel นะครับ โดยไอตัวนี้เนี่ยเป็น Baryonyx นะครับ เป็นตัวที่ สอง ของ Hammond Collection ที่ผมมีนะครับ ตัวแรกเป็น T-Rex อย่างที่หลายคนเคยเห็นไปนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาจากร้านของเพื่อนผมนะครับ จริงๆไม่เชิงเป็นร้านเขาหรอก คือเขาทำงานที่นั่นเฉยๆครับ คือผมจำชื่อร้านไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะแปะรูปกับแปะลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะครับ เรื่องราคานะครับ ราคาก็จะถูกกว่าพวกที่ขายตามห้างนะครับ เพราะเขาแบบนำเข้ามาขายเองครับ คือนำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็เอามาขายในร้านของตัวเองนะครับ คือเพื่อนผมเป็นพนักงานที่นั่นไง แล้วเขาก็แบบนำเข้าพวกสินค้าหรือของเล่นแบรนด์ต่างๆเนี่ยครับ มาขายในร้านเขาครับ ราคาก็แบบไม่ได้แพงมากเกินไปครับ พอแบบจับต้องได้อยู่ ที่ผมได้มาตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครับ ก็ถือว่าราคาโอเคอยู่ครับ ไม่แพงเกินไปแล้วก็ไม่ถูกเกินไปนะครับกำลังดี ซึ่ง Baryonyx ตัวนี้เนี่ยผมเล็งมานานมากเลยนะ แต่ผมแบบไม่มีทุนไง ไม่ค่อยมีเงินไปซื้อ แต่ตอนนี้ผมมีเงินแล้วไง ผมก็เลยจัดมาเล่นนะครับ แล้วก็เอามารีวิวเลย ไอตัวนี้เนี่ย หลายคนอาจจะเคยมีแล้วครับ ก็อาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นมาก แต่สำหรับผม ผมเพิ่งมีไง ก็จะตื่นเต้นหน่อย ส่วนตัวนะ ผมว่ากล่องแบบเนี้ย หลายคนอาจจะมองว่ากล่องมันดูคล้ายๆกับของ T-Rex นะ แต่สำหรับผมมันดูแบบพรีเมียมกว่านิดหน่อยนะครับ พวกไซส์กล่องอะไรเงี้ยครับ ดูโอเคอะไรเงี้ย แล้วก็มีพวกโลโก้ Hammond Collection แล้วก็ไอรอยสกรีนปั๊มนูนนะครับของ T-Rex โครงกระดูกที่เป็นของโลโก้ Baryonyx จาก Mattel แล้วก็ A plus ก็คือ แปด ขวบขึ้นไปนะครับ ข้างบนก็เหมือนกันนะครับ อย่างที่เคยบอกมาในกล่อง T-Rex Hammond คล้ายๆกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าไอ้กล่องไซส์แบบนี้มันดูพรีเมียมกว่านะครับ ข้างๆก็จะเป็น Hammond Collection Baryonyx นะครับ อันนี้ก็มี inspiration มาจาก Jurassic World Fallen Kingdom นะครับ ไอ้จริงๆ มันควรทำแต่ของไตรภาคแรกนะครับ ก็คือ Jurassic Park หนึ่ง สอง สาม นะครับ แต่ไอตัวนี้เป็นตัวเดียวที่เล็ดลอดออกมาได้ครับ ที่มาจากแฟรนไชส์ Jurassic World นะครับ ซึ่งก็ถือว่าแบบในอนาคตอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ ไอ้พวกแฟรนไชส์ Jurassic World เนี่ย ไอ้พวกลายแรกๆเนี่ยเขาจะทำเป็นตัวใน Jurassic Park ภาค หนึ่ง สอง สาม อะไรเงี้ยมาก่อนนะครับ ส่วนของ wave ต่อไปของปีหน้านะครับ ผมเห็นว่าส่วนมากมันจะมาจาก The Lost World Jurassic Park นะครับ ก็รอดูกันได้เลยนะครับ ว่าจะมีตัวอะไรบ้างในปีหน้า แต่ผมเห็นแล้วแหละว่ามีตัวอะไร ก็น่าสนใจหลายตัวเลย Hammond Collection เหมือนเดิม ข้างๆเป็นโลโก้ธรรมดา Jurassic World Fallen Kingdom แล้วก็ตัวฟิกเกอร์ Baryonyx นะครับ Baryonyx as lava rain down the Baryonyx bursts into the bunker forcing Claire Dearing and Franklin Webb to make a narrow escape in every respect ก็คือแบบเป็นฉากที่แคลร์กับแฟรงคินกำลังหนี Baryonyx ในท่อนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จูราสสิคเวิลด์ ดอท คอม Warning small part may be generate ก็เป็นคำเตือนอะไรเงี้ยครับ Universal Studio และ Amblin ยู เค ซี เอ แล้วก็อันนี้ไม่มีพวกบริษัทที่นำเข้านะครับ เพราะว่าเป็นร้านขายปลีกเฉยๆนะครับ ไม่ใช่เป็นบริษัทใหญ่ ก็เริ่มแกะกันเลยนะครับผม ต้องแกะฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันดึงง่าย โอเคนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องกล่องอะไรมากมายนะครับ โอเค ดึงออกมาเลย ดึงตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ดึงตรงไหนผมยังไม่รู้เลย เดี๋ยวผมขอใช้เวลาในการตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับ ไอผมไอผมก็โง่ไง นึกว่ามันดึงแบบ T-Rex จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันเป็นแบบแผ่นพลาสติกออกมาอย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหางนะครับ น่าจะมีติดไว้อยู่นะครับ นี่ครับ ออกมาแล้ว ไอตัวบอลจอยตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูครับ แตกต่างจากพลาสติกตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว figure เลยนะครับ Baryonyx เดี๋ยวผมต้องแบบมันเล็กไง แล้วผมต้อง ใช้แบบสมาธิในการตัด ก็ตัดไปเลยนะครับผม ก็เอากล่องเก็บไปแล้วกับ ได้ตัวออกมาครบหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูให้เสียบประกอบนะครับ ต้องดูล็อกให้มันดีๆด้วย เดี๋ยวขอหมุนก่อน ผมเห็นว่ามันไม่ตรง นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ง่ายอยู่นะครับ แล้วก็ขนาดตัวกระทัดรัดพอดีมือเลยนะครับผม โอเค มาดูกันที่ detail แต่ละจุดกันเลยนะครับ โดยช่วงหน้านะครับ ก็ทำออกมาแตกต่างจากในลายของเล่นนิดหน่อยนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ฟันเรียงซี่ paint ออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ไม่แบบไม่เละเลย เนี่ย ถึงจะเป็นแผงๆแต่มันก็ไม่ได้เละมากครับ สวยเลย แล้วก็ขอบตานี่ก็จะมีสีเพชรๆอยู่ขอบๆด้วยนะครับ แล้วก็ลูกตาเป็นสีแบบทองๆเหลืองๆนะครับ แล้วก็มีในตาขีดๆนะครับ สีพลาสติกเนี่ยทั้งตัวก็จะเป็นสีออกเทาน้ำตาลนะครับ อมน้ำตาลแค่นิดเดียวครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะแบบออกไปทางเทามากกว่า แล้วก็สีบนหลังนะครับ ก็จะเป็นสีออกเทาเข้มนะครับ ก็เกือบดำแล้วนะครับ แล้วก็มีขอบสีขาวๆครับ ซึ่งขอบผมว่ามันหนาไปหน่อยนะครับสำหรับ เนี่ยตัว Baryonyx ตัวเนี้ย มันควรจางกว่านี้หน่อยนึงนะครับ ตัวขอบขาวเนี่ย แล้วก็ ช่วงหน้านะครับ ดูข้างหน้าทำออกมามีความเป็น crocodilian หรือว่าจระเข้มากเลยนะครับ อ่าอ้าปากมาหน่อย อ้าปากได้ไม่เยอะมากนะครับ ได้เท่านี้หรือว่า ผมออกอ๋อนี่ไง มันต้องออกแรงนะครับ เนี่ย อ่าได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้างในนี่ก็จะมี detail ลิ้นนะครับ สวยงามมาก แล้วก็มีความแบบเปียกๆ มีน้ำลายนะครับ แล้วก็พังผืดนะครับ ก็จะมีสองชิ้นนะครับ อ่ะ กล้องสั่น กล้องสั่น เนี่ย มีชิ้นล่างกับชิ้นบนนะครับ ตัวพังผืด ก็จะเวลาปักปากเปิดนะครับ มันก็จะทำทรงมันยืดตรงอย่างนี้นะครับ แต่แอบเบี้ยวๆนิดหน่อยนะครับ เนี่ย มันมี ล้นๆออกมาหน่อยนะครับ ไอตัวชิ้นพังผืด ก็ช่างมันครับ โฟกัสนิดหน่อย โฟกัสหน่อย โอเค เนี่ยครับ ปิดปาก ตัวปากเนี่ย ต้องแบบ ค่อยๆค่อยๆเปิด ค่อยๆปิดนะครับ เพราะว่าผมเห็นของเพื่อนผมเนี่ยมันหลวมแล้วนะครับ ช่วงหัวด้วยเหมือนกันนะครับ เนี่ย แล้วก็คอนี้ ก็มีจอยเหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่ง โดย detail เนี่ย ใต้ท้องก็จะมีเป็นเกล็ดจระเข้นะครับ สวยเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีรอยเส้นเลือดนะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตัวเกล็ดนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเกล็ดแบบ crocodilian หรือว่าพวก alligator อะไรเงี้ยครับ เป็นเกล็ดจระเข้อย่างที่ผมบอก โดยเกล็ดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะทำ detail ชัดกว่าตัวใน toyline นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีรอยซี่โครงเนี่ยนะครับ แล้วก็รอยเกล็ด พวกริ้วรอยผิวอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แขนนะครับ กล้ามเนื้อจะไม่ค่อยมีมากนะครับ เอาโฟกัสหน่อยสิ เออ ไอตัวกล้ามเนื้อแขนนะครับ มันจะไม่ค่อยมีนะครับ มันจะแบบไม่ชัด แล้วก็นิ้วเนี่ยลงสีเล็บมาด้วยนะครับ ถือว่าดี แล้วก็อันนี้ก็จะมีเล็บโก่งมาตามฉายาของมันนะครับ Baryonyx เนี่ย ฉายาของมันหรือความหมายของชื่อมันนะครับ แปลว่ากรงเล็บอันใหญ่โตนะครับ ซึ่งอันนี้ทำออกมาได้ตรงตามชื่อมันเลยนะครับ สวยเลย ตัวในหนังเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชัดเท่านี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันมีไหมนะ แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำออกมาได้ดีเลย แล้วก็ขานะครับ ขาตรงนี้กล้ามเนื้อก็จะเห็นชัดขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีรอยขีดๆริ้วรอยของผิวหนัง อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกล้ามเนื้อขาขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตรง นี้ก็จะมีเป็นรอยสกูตเท้าไก่ เหมือนกับไดโนเสาร์เทอโรพอดทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็เล็บเนตก็ลงสีมันๆเงาๆนะครับ เสียดายนะครับ อย่างไอ T-Rex ตัวใหญ่เนี่ยมันลงสี Dewclaw มาให้นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ลงสี Dewclaw ให้ ก็ต้องมาลงเองอีกนะครับ มันลงแบบสีเล็บตรงนี้มาให้แล้ว แต่ มันดันลืมตรงนี้ เซ็งเลย แล้วก็ช่วงหางนะครับ ช่วงหางก็จะเป็นวัสดุยางๆนะครับ ซึ่งหนากว่า ของ Hammond T-Rex นะครับ Hammond T-Rex มันจะเหมือนกับมันจะมีไส้พลาสติกอยู่ข้างในด้วยนะครับ ให้เป็นข้อๆ แต่อันนี้มันเป็นแบบ ยางตันๆเลยนะครับ สามารถดัดได้เหมือนกัน โดยข้างใต้เนี่ยก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ากล้องมันไม่ชอบไม่ชอบโฟกัสฮะ กล้องผมอย่างนี้แหละ มันชอบหลุด เออ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีโลโก้ของ Jurassic World นะครับ เป็นโลโก้ Official ดูอีกฝั่งหน่อย อีกฝั่งหนึ่งก็ detail ไม่ต่างกันนะครับ รีวิววันนี้อาจจะรีวิวแบบรีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมมีธุระเยอะ ก็มาทำคลิปให้ดูเฉยๆ โอเค ตรงนี้ก็จะมีทั้งเกล็ดจระเข้แล้วก็รอยซี่โครง แล้วก็กล้ามเนื้อขาอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็พวกสีเทาเข้มที่เป็นลาย แล้วก็สีพลาสติกเป็นสีเทา น้ำตาลนะครับ อย่างที่ผมบอกไป detail ตัวนี้ไม่ค่อยมีเยอะมากนะครับ แต่ถือว่าสวยเลยนะครับ เป็นหนึ่งในตัวที่ดีที่สุดของ Hammond Collection เลยนะครับ เพื่อนผมมีกันเยอะมากจนผมแบบเริ่มอยากได้อะอยากได้มากจนในที่สุดตอนนี้ผมก็มีสักทีครับ โคตรสวยเลยอะ โอเคนะครับ detail ผมก็พูดไม่เยอะหรอก ต่อไปก็ไปดูกันที่จุดขยับกันเลย จุดขยับนะครับ มีปากบนกับปากล่างเปิดได้นะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ช่วงหัวนะครับ สามารถขยับขึ้นลงแล้วก็หมุนได้ครับ เป็นบอลจอย นี่ซ้ายขวาก็ได้ คอก็ขึ้นลงซ้ายขวาหมุนได้นะครับ เป็นบอลจอยเหมือนกัน ช่วงแขนกางได้ นี่ครับ แล้วก็ หุบหน้าหลังได้แล้วก็หมุนได้นะครับ โอเค ขยับกล้องมาหน่อยก็เมื่อกี้กล้องสั่น เนี่ยเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับกางได้แล้วก็ ขยับหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยได้ หมุนได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ขานะครับ เป็นล็อกๆของมันนะครับ ตรงนี้เป็นล็อกกึ่งกลางนะครับ ให้มันยืนได้นะครับ เป็น balance ของมัน เนี่ยขยับหน้าหลังแล้วก็กางได้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นบอลจอย กางหน้าหลังหมุนได้ ตรงข้อขาตรงนี้เหมือนกันครับ แล้วก็ตรงแบบส้นเท้านะครับ เดี๋ยวไม่ต้องพูดส้นตีนหรอก <laughs> อ้าวพูดไปแล้วนี่หว่า นี่นะครับ หมุนได้ เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ พวกไซส์เท้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำออกมาได้ดีกว่าของ T-Rex นะครับ T-Rex มันทำใหญ่เกินไป ไอ้ตัวนี้มันสมส่วนกว่านะครับ อ่า ต่อไปช่วงหาง ช่วงหางก็ยาวกำลังดีเลยนะครับ เนี่ยสามารถดัดได้ซ้ายขวาขึ้นลง ข้างในเป็นลวดนะครับ แต่ไม่มีไส้พลาสติกเหมือนกับตัวของ T-Rex นะครับ T-Rex มันใหญ่ไง มันเลยต้องมีไส้พลาสติก ไว้ข้างใน โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นลงแล้วก็หมุนได้นะครับ ประมาณนี้ จุดขยับก็มีประมาณนี้แหละครับ ขยับได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ต่อไปก็วัดไซส์ความสูงความยาวกันเลยนะครับ ความยาวนะครับ จากหัวถึงหางเนี่ยประมาณ สิบสาม นิ้วนะครับ หรือประมาณ สามสิบสามจุดห้า เซนติเมตร ส่วนความสูงนะครับ จากพื้นถึงหัว มันขึ้นอยู่กับแบบคนจัดท่านะครับ ว่าจะจัดให้มันสูงหรือว่าเตี้ยมากแค่ไหน แต่ของผมประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นระดับกึ่งกลางแล้วล่ะ ความสูงก็เกือบ ห้า นิ้วนะครับ แต่อยู่ราวๆ สี่จุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ หรือประมาณ สิบสองจุดห้า เซนติเมตร โอเคครับ ต่อไปก็เทียบกับ fig ตัวอื่นกันเลยนะครับผม โอเคครับ เทียบกับ fig คนก่อนนะครับ ก็เป็น Owen Grady นะครับ สเกลถออกมาได้ตรงดีนะครับ Baryonyx เนี่ย ในชีวิตจริงก็ไซส์ประมาณนี้แหละ และในหนังก็ใหญ่กว่านี้แค่นิดเดียว แต่จริงๆมันปรับได้นะครับว่าให้มันแบบใหญ่กว่านี้ พวกขาอะไรเงี้ย เนี่ย ให้มันสูงขึ้นได้ ถือว่าดีเลย อ่า ให้มันยืนได้ก่อน ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เทียบกับ Ferocious Pack Velociraptor Blue นะครับ ผมไม่มี Raptor ของ Hammond ไง ก็เทียบกับตัวนี้ได้ สเกลมันก็ไม่ต่างกันมาก ก็สเกลดีเลยนะครับผม ต่อไปก็เทียบกับ Action Attack Carnotaurus ของ Fallen Kingdom นะครับ ก็จะเห็นว่าแบบสเกลถมมาได้ดีเลยนะครับ คาโน่ในหนังมันก็ใหญ่ประมาณนี้แหละ แต่ตัวเนี้ยถ้าคนสงสัยว่าผมได้กลับมาได้ไง คือผมขายตัว Control and Conquer ไปนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันตัวใหญ่ไปไง ไอตัวนี้สเกลดีสุดแล้วล่ะ ผมเลยซื้อมาแล้วก็โมสีเป็นตัวของเดมอนนะครับ ที่โผล่ในตอนท้าย Fallen Kingdom แล้วก็ตอน Dominion นะครับ ในมอลตา นะช่วงหน้าเนี่ยก็จะมีรอยแผลอย่างนี้ด้วยครับ ตาม signature ของเดมอนนะครับ แล้วก็เขาหักข้างซ้าย โฟกัสหน่อย ก็ประมาณนี้ครับผม การเปรียบเทียบสุดท้ายนะครับ ก็เทียบกับเจ้า Hammond Collection T-Rex นะครับ จะเห็นว่าสเกลทำออกมาได้ดีเลยนะครับ เข้ากันดี เอานี้ออกไปก่อน แล้วจะให้ดูนะครับ ว่าผมใส่รอยแผลเป็นให้กับ T-Rex ตัวนี้ด้วยนะครับ คือผมชอบแบบสไตล์หัวของ Jurassic Park ไง มันสวยกว่าของ Jurassic World แล้วก็พวกรอยแผลเนี่ย ผมจริงๆผมชอบแบบรอยมีรอยแผลมากกว่าไม่มีนะครับ ผมก็เลยใส่รอยแผลเข้าไปเพราะว่าผมชอบไง แล้วก็เท้านะครับ ทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับ ว่ามันเล็กลง มันก็สมส่วนขึ้นนะครับ คือผมสั่งปริ้น ทรี ดี นะครับ เอาไฟล์จากช่อง Marco Makes มานะครับ แล้วก็เอาไปสั่งปริ้นประมาณ หกร้อยกว่าบาท คือ Marco นะครับเขามีไฟล์เท้า T-Rex แบบเนี้ย ขายอยู่ในเว็บ Etsy อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็พอคนซื้อไปก็เอาไปสั่งปริ้นเองได้ หรือว่าจะปริ้นด้วยเครื่องที่ตัวเองมีอะไรเงี้ยครับ แต่ผมไม่มีเครื่องไง ผมเลยสั่งปริ้นในเพจ Facebook นะครับ ผมปริ้นไปประมาณ หกร้อยกว่าบาท แล้วก็เขาปริ้นออกมาเสร็จปุ๊บ ผมก็เอามาลงสีนะครับ ให้มันเข้ากับสีตัวของ T-Rex Hammond นะครับ แค่ถอดเท้าของอันเก่าออก แล้วก็ใส่เท้าอันใหม่เข้าไปนะครับ แค่นี้ก็สมส่วนขึ้นแล้วนะครับ ดูดิ โคตรดีเลย ไอ้เท้าอันเก่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะ ผมก็เก็บไว้อยู่แหละ หาไอเดียที่จะทำมันอยู่ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว Hammond Collection Baryonyx ของ Mattel นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมจนจบ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ